เป็นตัวที่กล่าวไว้ว่าจะปล่อยในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา แต่ก็เพราะว่าทำไม่ทัน สุดท้ายก็เลยไม่ได้คลอดออกมาครับ รีวิว 2001K หรือตัวก๊อป MG ZAKU WARRIOR Live Concert Version ครับ ขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าผมไม่อยากให้สนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์ ฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าผมไปได้มันมาจากไหนเนี่ย ก็ต้องลองหากันดูนะครับ ผมบัญชีช่องให้แล้วกัน มันคือ ZAKU WARRIOR รุ่นทั่วไปนี่แหละครับ ที่สเปคก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวอื่นๆเลย แต่ที่มันต่างเพราะตัวตัวนี้ถูกทำสีและ paint ลายหวานแหววเพื่อใช้สำหรับการโฆษณาคอนเสิร์ตของ Lux Cry หรือคือมีอาร์แคมเบลนั่นเองครับ ซึ่งในด้าน Gunpla นั้นสำหรับผมมันคือตัว limited ที่ราคาสูงลิ่วผมเลยเลือกที่จะซื้อตัวก๊อปที่ราคาถูกลงมาแทนครับ และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของโมจีนนั่นคือการให้ของแถมมาเยอะครับ อย่างกรณีที่ถึงแม้จะไม่ได้ขนาดให้Wizard Pack หรือ Gunner Pack มาให้ แต่ก็ให้ part สลับเปลี่ยนมาเป็น Zaku Phantom กับขวานและปืนมาให้เพิ่มอย่างละ1อันครับ สรุปแล้วคือมันดีมากๆครับ แถมเนื้อพลาสติกเองก็เรียบเนียนไร้รอยพลาสติกเกิน และสิ่งที่ผมทำเพิ่มลงไปกับหุ่นตัวนี้ นั่นคือการเก็บงานติด decal พ่น clear และติดสติกเกอร์ เพื่อให้มันดูหวานแหววยิ่งขึ้นต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์แต่อย่างที่ว่าไปครับ มันเลย